จะดีกว่าไหม มีทุนเพียง 17,900 บาท ถ้าเราเอาไปฝากธนาคาร ก็คงจะได้ดอกไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่ามีทุนเพียง 17,900 นะ เอามานะคะ ลงทุนกับเรานะคะ ได้นะคะ ได้ทั้งธุรกิจ 1 2 นะคะ ได้หุ้น 300 หุ้นเลยค่ะ 3 ได้ปันผล 20% ทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้ว 4 ไม่ต้องทำอะไรค่ะ นั่งนิ่งๆค่ะ รอรับปันผลอย่างเดียวทุกๆนะคะ เดือนเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะว้าวขนาดนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะคะ มีทุนเพียงแค่นี้ และสามารถนะคะได้นะคะ หุ้นถึง 300 หุ้นรอรับปันผล 20% ทุกๆเดือนเลย แล้วไม่ต้องทำอะไรนะ รอรับตังเข้าบัญชีอย่างเดียวจะดีกว่าไหมคะ ถ้าสนใจและดีอยากฟังรายละเอียด ทักครูไหมมาได้เลยจ้า ยินดีแนะนำค่ะ รายละเอียดไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะจ๊ะ ถ้าสนใจจริงๆก็ทักมาได้เลยนะคะ